ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน นี่นะคะ วันนี้พี่ใบมาเจอดอกไม้นะคะเขาเรียกว่าจำปีหรือจำปาเพื่อนนี่ ดอกจำปีหรือจำปาค่ะเพื่อน ดอกไม้เหมือนบ้านเรานี่นะคะ น่าจะเป็นจำปาใช่ไหมเพื่อน จำปูนน้องเจ้าจำปี จำปีพี่เจ้าจำปานะคะเพื่อนจำปาหรือจำปีค่ะเพื่อน นี่นะคะเนาะต้นใหญ่ใหญ่พี่น้องต้นใหญ่ดีนะคะเพื่อน นี่นะดอกร่วงเต็มเลยนะคะนี่เนาะ พอดีเรามาซื้อ fish and chips นะคะก็เลยขับรถมาตรงนี้ก็เลยเห็นนะคะต้นนี่นะต้นใหญ่มากพี่น้อง ต้นใหญ่นะคะ จำปาในต่างแดนนะคะดอกจำปานะคะน่าจะจำปานะพี่ใบเดาเองนะเพื่อน ถ้าถ้าไม่ถูกนะถ้าเป็นจำปีก็ขอโทษขออภัยนะเพื่อนเออ เราไม่รู้ว่า มันชื่อดอกอะไรนะคะนี่มาอยู่ตรงนี้ชัดๆหน่อยนะคะเพื่อน นี่เนาะ งามงามนี่พี่น้อง ดูนี่นะ นี่ค่ะเพื่อน จำปีหรือจำปาค่ะเพื่อน มันหอมนะเดี๋ยวดมหน่อย หอมหอมพี่น้องหอมหอม นี่เนาะชัดๆนี่นะคะเพื่อนให้เบิ้งให้เบิ้งพี่น้องใครรู้บอกด้วยนะคะ นี่นะเพื่อนอุ้ยหอมดีนะคะร่วงเต็มเลยพี่น้องร่วงเต็มเลยนี่ นี่นะคะ ในประเทศออสเตรเลียนะคะเนาะในรัฐควีนสแลนด์มีอะไรที่คล้ายๆบ้านเรานะคะมีทุกอย่างเลยเพื่อนถ้ายิ่งเป็นบ้านคนไทยนะยิ่งจะปลูกอะไรที่เน้นแบบไทยๆนะเพื่อนบ้านหลังนี้น่าจะเป็นบ้านฝรั่งเนาะเพื่อนมันอยู่ข้างทางเนาะพี่ไปพอดี มาเจอก็เลยถ่ายให้ดูนะคะแต่ไม่รู้ว่ามันคือจำปีหรือจำปากันแน่นะคะพี่น้องขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจเลยนะคะถ้าใครมีข้อมูลดีๆนะคะหรือว่าคำตอบที่ดีๆนะคะคอมเมนต์มาด้วยนะคะพี่ใบก็ไม่รู้ว่า จำปีหรือจำปานะพี่น้อง แต่ไม่ใช่ดอกจำปูนนะคะขอบคุณค่ะ